ข่าวสุดท้ายนะครับไปดูเรื่องของเรื่องราวที่จังหวัดกระบี่ครับต้องบอกว่ามีดราม่ากันอยู่นะครับช่างเสริมสวยหรือว่าช่างแต่งหน้าทำผมนะครับเสริมสวยที่จังหวัดกระบี่เนี่ยได้แจ้งความนะครับสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดนะครับในการโพสต์บูลลี่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ
ทางด้านของนายบุญเสริมสังขพันธ์ประธานชมรมช่างแต่งหน้าเสริมสวยจังหวัดกระบี่นะครับพร้อมด้วยทางด้านของประธานชมรมช่างแต่งหน้าเสริมสวยเทศบาลเมืองกระบี่ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์นะครับกับร้อยตำรวจเอกณัฐพลธงรอดรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองกระบี่นะครับหลังจากที่ผู้ใช้ Facebook นะครับชื่อกระบี่ไร้เทียมทานครับโพสต์พาดพิงนะครับในลักษณะหมิ่นประมาทแล้วก็ดูถูกใส่ร้ายเหยียดหยามโดยมีสมาชิกชมรมเนี่ยก็เดินทางมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามครับซึ่งทางด้านของประธานชมรมช่างแต่งหน้าเสริมสวยเทศบาลเมืองกระบี่เนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่ามีคนโทรมาแจ้งนะครับว่ามีคนโพสต์เนี่ยกล่าวหาดูถูกต่างๆนานาครับก็เลยเข้าไปดูนะครับก็ได้มีการปรึกษากันนะครับกับทางด้านของประธานชมรมช่างแต่งหน้าเสริมสวยจังหวัดกระบี่และก็เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับต้องบอกว่าตนเองเนี่ยเปิดร้านนะครับหรือว่าชมรมนะครับในการตั้งเต็นท์ตัดผมฟรีเนี่ยไม่คิดที่จะแบ่งแยกอะไรทั้งนั้นขอทำความดีนะครับซึ่งทำมาเป็นระยะเวลากว่า
ค่ะ
20 ปีแล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่โพสต์นะครับว่าให้ออกมาแสดงตัวนะครับว่าอยากจะสร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งตนเองเนี่ยก็บอกว่า กล้านะครับที่จะทำความดีนะครับบนพื้นที่แผ่นดินแห่งนี้อยากจะฝากเจ้าหน้าที่นะครับว่า อยากจะช่วยให้มาดูแลนะครับสำหรับชมรมแห่งนี้นะครับโดยต้องบอกอีกนะครับว่าคุณสุนิสาครับว่ากรณีดังกล่าวนะครับก็ได้มีการยุนะครับให้ทางด้านเทศบาลนะครับมีการยุบชมรมแห่งนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าชมรมแห่งนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อทำความดีถ้าบอกว่าใครอยากจะไปเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะให้ยุบชมรมนะครับตนเองเนี่ยก็มองว่ามันไม่โอเคแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่าทางชมรมเนี่ยไม่มีการยุ่งเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นแต่อย่างใดพยายามที่จะอย่าโยงไปเกี่ยวข้องกันขณะที่นางสาวปณัตติยาครับแก้วหนองเสม็ดหนึ่งนะครับในผู้เสียหายเนี่ยก็กล่าวว่าพวกเราเนี่ยไม่รับคำขอโทษใดๆทั้งสิ้นไม่รับช่อดอกไม้แต่จะขอดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้ไปทำความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นอีกครับ
ค่ะ ก็ขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ